บางท่านต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาในชีวิต มีมรสุมชีวิตเข้ามาในชีวิตไม่ขาดสาย หนทางชีวิตมืดมน หนักหนาสาหัสสากรรจ์ จนคิดว่าชีวิตนี้จะผ่านไปยังไง แต่ก็รอดมาได้ บางท่านเจอกับเหตุการณ์ที่แทบจะไม่รอดชีวิต เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด รถพังยับเยิน แต่คนไม่เป็นอะไร และผ่านปัญหาเหล่านั้นมาได้ จนเวลาผ่านไป ก็ได้มองย้อนกลับไป และคิดทบทวนดูว่า เรารอดจากสิ่งเหล่านี้มาได้ยังไง ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ความลับคำทำนาย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเกิดที่สิ่งที่คาดไม่ถึงเหล่านี้ในชีวิต เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ และหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือเปล่าคะ หรือว่ามีญาติพี่น้อง คนรู้จัก เพื่อนร่วมงานที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไหมคะ ว่ากันว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นเรื่องที่หายากมากเลยทีเดียว ค่ะ 9 ความลับคำทำนาย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงเหล่านี้ในชีวิต ความลับข้อที่ 1 ห้ามคิดร้ายทำร้ายคนอื่น เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าหากไปทำร้ายคนอื่น ผลกรรมนั้นจะสะท้อนกลับมาอย่างรุนแรง เหมือนที่ท่านทำกับคนนั้น โดยผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรระวัง หากไปแกล้งใคร หรือทำผิดพลาดประการใด ก็จะโดนลงโทษ เหมือนที่ทำไว้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะบางตำราบอกว่าลายมือกากบาทจะมีพลังสะท้อนกลับเร็วและแรง บางท่านมักจะเป็นผู้ที่รักสงบไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน แต่ถ้าหากอยู่ๆวันดีคืนดี มีคนที่คิดไม่ดีกับท่าน หรือทำไม่ดีกับท่าน ทั้งที่ท่านไม่ได้ทำอะไรให้คนนั้นเลย ก็มักจะวิบัติ แล้วก็รับผลกรรมไปเองอย่างรวดเร็วค่ะ เหมือนกรรมติดจรวด แบบไม่ต้องรอชาติหน้าเลยค่ะ บางคนเห็นพังต่อหน้าต่อตาเลยก็มี หรือถ้าบางคนเคยมีคนที่คิดร้าย หรือใส่ร้ายเราโดยที่เราไม่ผิด สุดท้ายคนคนนั้นจะต้องมาร้องไห้ มาไหว้ขอโทษ ขออโหสิกรรม ทั้งที่เราไม่เคยคาดหวัง หรือขอให้เขามาขอโทษเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีศัตรู แล้วศัตรูมักจะพ่ายแพ้ตนเองไป หรือศัตรูมักจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครองค่ะ แต่ถ้าหากท่านเป็นคนที่ทำผิดเองขึ้นมาเมื่อไหร่ การงานของท่านจะมีปัญหา กิจการงานก็จะสะดุดทุกเรื่อง ไร้ความก้าวหน้า ย่ำอยู่กับที่ การงานการเงินความรัก ก็จะมีผลกระทบตามมา ดังนั้นต้องระมัดระวังและมีสติให้มากนะคะ ความลับข้อที่2 ทำบุญกับใครไม่ขึ้น บางท่าน วัดไหนหรือช่วงไหนที่ทำบุญไม่ขึ้น หรือมีโชคร้าย อาจจะเป็นจังหวะที่ท่านต้องพบเจอกับเศษกรรม หรือต้องเสวยกรรม บางท่านอาจจะพบเจอกับเหตุการณ์ ทำดีแค่ไหน ทำดีเท่าไหร่ ก็มักไม่ได้ผลสะท้อน หรือผลกลับมาที่ดี เท่าที่ทำลงไป ทำให้รู้สึกเจ็บปวด เจ็บตัว เจ็บใจ แล้วบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีโชคลาภ ไม่มีคนยื่นมือมาช่วยทำให้เกิดอุปสรรค มีอุปสรรคเกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งเหตุการณ์มากน้อยเหล่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละท่าน ผลบุญกรรมของแต่ละคน ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านได้บอกค่ะว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ควรหมั่นทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ คิดดีทำดี พูดดี กตัญญูกตเวที รวมถึงความหมั่น ต้องหมั่นสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์นั้น ทุกขณะจิตจะบันทึกแต่กระแสดีๆ และอย่าไปนึกถึงเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะบุญคือความสบายใจ แล้วเวลาสวดมนต์แผ่บุญกระแสดีๆ ก็จะดึงความโชคดีมาให้ค่ะ ให้หมั่นเมตตาให้เข้าไป เพราะบุญนั้นจะเป็นที่พึ่งของเราและช่วยคุ้มครองเราได้จริงค่ะ ความลับข้อที่ 3 มักมีปัญหาในเรื่องของความรัก ในที่นี้ไม่ได้เหมารวมทุกท่านนะคะ อาจเป็นบางท่านเท่านั้น เพราะคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฉลาด ช่างสังเกต บางท่านเป็นคนอ่อนไหวในความหรือในเรื่องของความรักมากๆ ทำให้กลายเป็นคนหวาดระแวง ขี้หึง ทั้งเป็นคนฉลาดจึงทำให้สามารถสังเกตเห็นความหรือเห็นพฤติกรรมจับผิดแฟนหรือคนรักทำให้เกิดความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน มีปากเสียงและต้องเลิกรากันไปค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดกับทุกท่านนะคะ เพราะบางท่านนั้นมองแล้วนำมาปลงทำความเข้าใจให้อภัย รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ มองข้ามในเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ไว้ใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่หวาดระแวงกัน กลับกลายเป็นคนที่เอาใจเก่ง พบเจอคู่ครอง เป็นคนดี มีศีลธรรม แล้วก็มีความสุขสมหวังในความรักค่ะ ความลับข้อที่ 4 เป็นคนที่ฝันแม่น คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาฝันจะฝันตรงๆ และฝันแม่น ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ได้บ่อยๆ เห็นเป็นลางบอกเหตุ เช่นฝันว่าคนนี้จะเกิดอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วย จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ที่จะฝันแบบนี้เลย จะไม่ฝันกลับกัน เรียกว่าหากฝันดีก็เป็นลางดี หากฝันร้ายก็เป็นลางร้าย และเวลาฝันนั้นมักจะเป็นจริงไม่เกิน2หรือ3วัน หรือ7วันค่ะ ความลับข้อที่5 มีลางสังหรณ์แม่นยำ สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะพบเจอกับเหตุการณ์ หรือสิ่งมหัศจรรย์ที่รู้ได้เฉพาะตน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เช่น บางครั้งอยู่ๆก็รู้สึกเห็นสิ่งของ เห็นผู้คน แล้วก็พูดออกมาเป็นจริง อย่างที่พูดจนน่าตกใจ โดยเฉพาะผู้ที่หมั่นปฏิบัติ สวดมนต์ นั่งสมาธิ รักษาศีล ลางสังหรณ์นั้นก็ยิ่งจะแม่นยำมากขึ้นค่ะ ความลับข้อที่6 เป็นคนดวงแข็ง มีศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ และมีของรักษา ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะช่วยจากร้ายให้กลายเป็นดี ดลจิตดลใจ ให้มีความระมัดระวังตัว จากอุบัติเหตุหนัก ให้กลายเป็นเบา ช่วยปกป้อง คุ้มครอง นำพาให้ผู้นั้นพบเจอแต่สิ่ง หรือแต่เรื่องที่ดี เรื่องที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจ หรือชี้ทางให้พบแนวทางแก้ไขปัญหา รวมถึงอุปสรรคต่างๆ ให้แคล้วคลาด ปลอดภัย จากสิ่งไม่ดีทั้งปวง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุ้มครอง และช่วยเหลือผู้นั้น ได้ตามกำลังของแรงกรรม วิบากกรรม การกระทำ และบุญที่ท่านทำด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะละเว้นปฏิบัติธรรม รักษาศีล และทำบุญไม่ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่าน เจ้าของจะรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ เพราะบางครั้งท่านจะสื่อกับเรา เช่น มาเข้าฝัน หรือเข้ามาสื่อสาร เพื่อให้รู้ว่ามีท่านปกป้องท่านอยู่ค่ะ ความลับข้อที่ 7 มีสัมผัสพิเศษ หากท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเข้มยิ่งเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วมักเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ มีจิตสัมผัส หรือมีญาณสัมผัสที่6ที่สามารถมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น บางคนจะเจอกับวิญญาณ หรือบางสิ่งที่ไม่อาจจะอธิบายได้ บางคนรับรู้ถึงเรื่องราวลี้ลับ บางคนอาจได้ยินเสียง เสียงกระซิบ คำเตือน รู้สึก รู้ได้ โดยที่ไม่มีใครมาบอก มาเล่าก่อน บางท่านได้สนใจในโหราศาสตร์ พลังจิต การทำสมาธิ ฝักใฝ่ในธรรมะ หรือทำอาชีพหมอดู ทายไพ่ยิปซี นักบำบัด ผู้นำทางจิตวิญญาณ ความลับข้อที่ 8 ระลึกชาติ คนกากบาทกลางฝ่ามือ บางตำราเรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อ เส้นหนึ่ง เป็นเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำหรือสร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาติ บางท่านมีเส้นนี้ยังสามารถระลึกชาติได้ด้วยค่ะ อาจมีเส้นความรู้สึกของตนเองเกิดขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้มีบุคลิกลักษณะนิสัย เป็นคนที่มีเหตุมีผล มีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น มีจุดยืนเป็นของตัวเองที่ชัดเจน และส่วนใหญ่เป็นคนพูดตรง ไม่อ้อมค้อม แต่จริงใจ เป็นคนมีระเบียบวินัย ยึดมั่นตามระเบียบประเพณี มีระเบียบแบบแผน ชอบค้นหา แสวงหาความรู้ เวลาจะทำอะไรก็ต้องมีหลักการ เป็นคนชอบสอน ชอบให้ความคิดเห็น และแนะนำ หาทางออก และแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น และเมื่อมีอายุเดินทางเข้าถึงจุดกากบาท อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่จะผ่านพ้นไปได้ เพราะสติปัญญา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ รู้ว่าเวลาไหนต้องทำอย่างไร รู้จักพลิกแพลงได้ทุกวิกฤต ทำให้จากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะขึ้นในมือของครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์ดัง ผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ พยาบาล รวมถึงผู้ที่มีความชำนาญในด้านต่างๆ แบบเฉพาะทางไปเลยค่ะ ความลับข้อที่ 9 กากบาทกลางฝ่ามือกับคนแต่ละวันเกิด คนเกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีเซนส์แรง มีเทวดาปกปักรักษา ต้องหมั่นทำความดี รักษาศีลอยู่ และทำบ่อยๆอยู่เสมอ เวลาโกรธใคร หรือมีคนมาทำร้าย ทำไม่ดีกับท่าน ห้ามไปด่าสาปแช่ง หรืออย่าไปเผาผลาญคนอื่น เพราะทำอะไรไปจะย้อนกลับหาตัวเองค่ะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 หรือซิกเซนส์แรง โดยจะมาในรูปแบบของกลิ่นแปลกๆอยู่รอบตัว ทั้งๆที่ไม่มีลมพัดผ่านมาเลย พูดหรือทักอะไรใคร มักจะไม่เคยผิดพลาด มักจะเดาใจ อ่านใจคนได้ บางครั้งอาจจะเรื่องไม่ดี หรือมีอะไร ก็จะมีสิ่งมาคอยเตือนล่วงหน้าเสมอ และมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแรง คนเกิดวันอังคารเป็นคนดวงแข็ง มีพลังอำนาจ มีวาสนา มีแต่คนเกรงกลัว เพราะเป็นคนจริงจัง พูดอะไรทำจริง เป็นผู้ฝักใฝ่ในธรรมะ ชอบทำบุญ ทำทาน รักษาศีล เวลาที่ทำไม่ดี จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาเตือน ท่านเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ และยิ่งให้ก็ยิ่งจะได้บุญ และสิ่งมีชีวิต สิ่งดีๆเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามาตอบแทนในชีวิตของท่านเสมอ คนเกิดวันพุธเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน หากมีใครทำไม่ถูกต้อง หรือทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็จะเอาคืนอย่างสะสมเลยทีเดียว ท่านมีวาสนาที่มีเสน่ห์ทางคำพูด ใช้ปากหาเงิน หาทอง ทำให้มั่งคั่ง ร่ำรวย คนที่เกิดวันพฤหัสบดี หากท่านมีคนคอยอิจฉา หรือทำร้ายท่าน ให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าไปตอบโต้ อย่าไปสาปแช่งใคร ให้ท่านหมั่นสร้างบุญกุศล ทำทานบารมี แล้วไม่นาน ผู้ที่คิดร้ายต่อท่าน จะแพ้ภัยตนเอง หรือจะสะท้อนกลับไปหาตัวของเขาเองค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์มีหน้าที่ต้องดูแลผู้คนที่ตกต่ำ ถือว่าเป็นวันแข็ง หากแม้ว่าในชีวิตของท่านมีปัญหาเกิดขึ้น ถึงขั้นอับจนหนทาง ท่านก็จะมีคนมาช่วยเหลือและอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้ท่านรอดพ้นจากวิกฤตนั้นมาได้ ทำให้ท่านพ้นทุกข์ แล้วถ้ามีใครคิดร้ายต่อท่าน ให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าไปสาปแช่งใคร เพราะคนคนนั้นมักจะมีอันเป็นไป ไม่ช้าก็เร็ว หรือแพ้ภัยตนเองอยู่เสมอ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนดวงแข็ง ให้หมั่นสร้างบุญ สวดมนต์ รักษาศีล ทำบุญอยู่เสมอ ท่านจะมีวาจาประกาศสิทธิ์ เวลาโกรธหรือโมโห มีคนทำร้ายท่าน อย่าไปสาปแช่ง ให้อยู่เฉยๆ เพราะคนผู้นั้นจะมีอันเป็นไปตามกรรมของเขาเอง อย่าสร้างกรรมให้ตนเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคะ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ